ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย เสร็จหลุดมือ เนี่ยเห็นไหมหัวอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นแต่ตาเนี่ย เห็นป่ะ จมูกอยู่นี่หงายหน้าอุ้ยเห็นไหมถึงบอกว่าเอ๊ะท่าแปลกๆมันต้องคว่ำถึงจะถูกนะถ้าหน้าหงายแล้วคลอดยากอ่ะ เขาเรียกภาษาหมอเขาเรียก OPP วันนั้นก็คนหนึ่งละ2.9 กิโลเบ่งเท่าไหร่เบ่งชั่วโมงไม่ออกเลย สุดท้ายต้องไปผ่าเลย เบ่งทั้งหมดแรงเลยคนไข้ อยากคลอดเองหมอก็อ่ะไป คลอดก็คลอด เชิงกรานเขาดีไงก็เลยเอาสู้สู้สู้ โอ้ยตรวจ PI เป็น OP ไว้คลอดไม่ได้ คือเขาเบ่งนานแล้วไงเดี๋ยวแม่เขาแย่
ก็คือ
exhaust อ่ะเขาเรียกว่าเหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อยจนเกินไปเดี๋ยวจะแย่แม่ นี่หงายเนี่ยลูกกระตาอยู่นี่ลูกนึง อีกลูกยัง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ถ้าเขาหงายอย่างนี้ก็คือจน4 สัปดาห์เขาก็จะยังหงายอย่างนี้เหรอ
ของหนูน่าจะใช่นะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหัวมันฟิกไง
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ภาษาหมอเขาเรียกว่ามันลงไปแล้วมันแช่อยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยเปลี่ยนละ มาละหงายละอันนี้เห็นใหม่อยู่อีกมุมหนึ่งนี่ตานี่ตานี่จมูก จะให้ดู เห็นป่ะนี่แก้มเนี่ยนี่จมูกเห็นป่ะ
ค่ะ
นะ เห็นไหมหน้าหงายนิดๆนะนี่ตาอยู่นี่กระหม่อมหลังอยู่ตรงนี้ อยู่ตก ถ้าคว่ำหน้าแล้วจะสวยกว่าคุณพ่อพอเห็นนะเนี่ยเห็นป่ะ
เห็นแล้วครับ
นี่ตานี่ตานี่จมูก นี่ริมฝีปากนี่แก้ม นี่ริมฝีปากบน เอ้ยยัง นี่ไม่ใช่ ริมฝีปากบนอยู่นี่นี่เห็นไหมปากไม่แหว่ง น่าพอเห็น ดันนิดนึงเจ็บหน่อย ไหมเนี่ยรูจมูกอยู่นี่รูจมูก จมูกก็ใหญ่ดี วัดอายุครรภ์ก็จะวัดยาก นี่หงายเลย <laughs> พอลงมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นท่าหงาย ไปจับตรงกลางของเขาลำบากจับเขาเรียกอะไร position ที่จะวัด BPD อ่ะภาษาหมอเรียกอะไร เส้นผ่าศูนย์กลางรอบศีรษะ ที่จะไปดูน้ำหนักหลัง ไม่จับถูกยาก ทำได้แหละแต่ยาก ไม่หัวใจ ไม่ใช่เอานี่วัดตรงนี้ งง36 สัปดาห์4 วันกำหนดคลอด19 เดือน 8ก็ตรงกันนะเนาะ18 19แสดงว่าเด็กยังโตดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่ เส้นรอบกลมสวยเลยกลมป่ะ
ตรงตัวของตัวอยู่ใช่ไหม
อันนี้พุ
พุง
งอย่างเดียวเส้นผ่านศูนย์กลางตัดผ่านตรงสะดือเขาพอดี
อืม
นี่พุงเขา
ที่โก่งๆมานี่คือพุง
นี่กลมเนี่ยตรงเนี้ยพุง
ค่ะ
นะ เขาอาจจะโก่งตัวไง
อ๋อ
ดันตัวอย่างเงี้ยอึดอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะบางทีเหมือนเวลา
เพราะกระดูกสันหลัง
ค่ะ
ส่วนเนี่ยอยู่ตรงนี้ไงกระดูกสันหลังตรงเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยอยู่ติดผิวหนังเราเนี่ย
อ๋อ
ส่วนที่เป็น หลังอ่ะไม่ใช่พุงอ่ะกระดูกสันหลังส่วนเนี้ย ส่วน หน้าอกที่มันต่อกับบั้นเอวอ่ะ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ที่เขาดิ้นๆเนาะเหมือนแบบมีเลือดทิ่มออกมาข้างๆกันหรือเปล่าอันนี้แบบเป็นแขนหรือเปล่า
อันนั้นอาจจะแขนขานะยังตอบไม่ได้ เดี๋ยวตามไปดู ตาก็สวยดีนะนี่ข้างหนึ่งนี่ข้างหนึ่ง ดูผอมเลยมันเห็นชัดเลยอ่ะ ทุกอย่างมันชัดไปหมด คนอ้วนมันจะเสียเปรียบคนผอมตรงเนี้ยเรื่องอัลตราซาวด์เพราะว่า คลื่นเสียงมันทะลุทะลวงได้ดีกว่า ถ้าคนอ้วนมันจะทะลุทะลวงผ่านไขมันแล้วมัน เข้าไปปั๊บความเข้มของคลื่นเสียงมันจะน้อยลง นะ ตับก็ดีกระเพาะก็ดี เนี่ยรูปตับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรูปตับเนี่ยขอบชายล่างของตับ มานี่มานี่นี่กระเพาะ ขา นี่ผู้ชายเนี่ยเห็นไหม ดิกกี้เขาอยู่นี่แหละ
ชัดมาก
ชัดไหม ชัดปุ๊บเลย อ่า